บ่ายวันนี้ณโรงเรียนบ้านโคกกลางบ่อหลุบ ตำบลโนนราศี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพร้อมสิ่งของพระราชทาน ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน ห้าร้อย ชุด ไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบรบือ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทาน แก่นายอำเภอบรบือและตัวแทนผู้ประสบอุทกภัย ทั้งนี้จากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอบรบือ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ทำให้ปริมาณน้ำเกินความจุของอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ และทำให้ทำนบดินระบายน้ำลงช่องอาคารระบายน้ำล้น ขาดเป็นทางยาวกว่า ห้าสิบ เมตรส่งผลให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่ใน ห้า ตำบลของอำเภอบรบือ ได้แก่ตำบลโนนราศี ตำบลกำพี ตำบลนอนงัว ตำบลบัวมาศ และตำบลหนองม่วง เบื้องต้นบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบ ยี่สิบหก ครัวเรือน ถนนถูกตัดขาด สิบแปด สาย พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ไร่